จึ๊บ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องป่าสู่ปู่สู่คนเด้อค่ะเด้ออุ๊ยตายแล้วบักแตงขึ้นมาอยู่ระหว่างปากพอดีแล้วค่ะพี่น้องจ้ามาเป็นจะกรวบกรวบแต่คือไมโครโฟนบอกพี่น้อง test test one two three four five six seven นะคะพี่น้องมือนี้มาดามมากินอีหยังพี่น้องจ้าอืมยับออกก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มันสิลงกัดเอา อันมาดามสิมากินกุ้งแช่ซีอิ๊วค่ะ เห็นแต่กินกุ้งแช่น้ำปลาแม่นบ่คะมื้อนี้มาดามเฮ็ดกุ้งแช่ซีอิ๊วนะคะ พี่น้อง ก้อยกุ้งใส่ซีอิ๊วดำใส่กระเทียมใส่บักพริกใส่บักแอปเปิลเขียวลืมๆพี่น้อง
Don't mess with
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมื้อนี้สิมากิน อันนี้สุดก่อนนะคะ
Green.
คือจะกินนะพี่น้อง คือจะกินเลยเฮ็ดกินพี่น้องจ้าเนาะ ใส่ซีอิ๊วดำ ดำปีดำปีดดำอีหลีดำอีหลอพี่น้องอืมเอา
Jasmine, you want one toast or two?
มาเด้อค่ะ
Two.
อืม อืม แซ่บพี่น้อง ใส่น้ำตาลน้ำ ข้นอ่ำซีอิ๊วดำก่อนใส่น้ำใส่น้ำปลาแดกใส่น้ำตาลผงนัว อืม คนให้เข้ากัน แล้วก็ปลาเอากุ้งลงแช่ อืม เขาจึงได้เอ่ยมา กุ้งแช่ซีอิ๊วดำ แล้วก็ใส่แอปเปิลเขียว นะคะ มาดามใส่แอปเปิลเขียวนำ
I got blossom because I'm a dentist.
ให้กะหล่ำ กะหล่ำ
Okay?
ห้องคนมานำ โอ้ยมันสู่มือบ่ได้หรอกเด้อพี่น้อง
Drink your green.
อืม
Don't put it in the mouth.
อือหือ
Not orange. Don't put the glove in the mouth.
อือหือ ขึ้นอยู่กับผู้ใดมักซีอิ๊วดำเด้อถ้าผู้ใดบ่มัก บ่ต้องกิน <laughs> อืม
Mommy, smell your food.
หืม
I can smell your food.
หอมบ่
No.
<laughs> นี่กระเทียม
Just one butter on it, darling, that's it.
อืม กุ้งแช่ซีอิ๊วดำ ดำจริงๆ ดำโพดดำโพกินของดำจ้ะ
Five one nine.
อืม อืม อื
I'm not a dentist anymore.
ม
I'm Jasmine. Then I do two, what else? Five zero three. Daddy, I did two.
แซ่บมาดามการันตี
I did two, but where?
อืม
Sasha.
ให้แอปเปิลเขียว
May I do Sasha?
อืม not too much หน่อยเด้อเดี๋ยว I mean the ชาชาวัน
Sasha.
อืม หอมหลอมหอมต่าง อืม โทษเด้อพี่น้อง พอดีลูกสาวกับอัน ผัวเพิ่นเปิดอันนี้ย่านมันนั่นเสียง การ์ตูนเพิ่นเข้า แซ่บเด้อพี่น้องแซ่บอีหลีมาดามการันตีเลย อืม คำใหญ่ๆกินกับกระเทียม อืม เผื่อไปเคยลองลองเบิ่ง
Madam Nuch ยู เค ณ ขอนแก่นโฮมสไตล์แบบบ้านๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและ Subscribe นะคะ
อยากแนวใดเฮ็ดกินเฮ็ดลองเบิ่งพี่น้องถ้าบ่ลองก็บ่รู้ มันครั้งแรก ที่มาดามกิน มาดามเป็นคนมักซีอิ๊วดำอยู่แล้ว อืม อืม ปรุงให้มันเลย รสถือปากห้องนี้ยังมันก็แซ่บมาเลยพี่น้องเห็นบ่ ซอยพริกซอยกระเทียมใส่ แนวใดมันสิแซ่บเฮ็ดกินตัวพี่น้องจ้า อืม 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 โอเค เปิดในผักมันเลยเหมือน เปิดซุ้มมือหรอวะ โอ้ยดีดฟงดงดง ร้อนซ้ำไหมเลิฟ ร้อนซ้ำ ใจหัวเงือก โอ้ใจหัวเงือก อืม อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม ดำปีดำปีดค่ะ อืม มันตัวนี้ไหม อืมพี่น้อง กับกับกะหล่ำจ้อย จ้อยห้องไหมพี่น้อง อืม อืม อืมใส่ซีอิ๊วดำบ่เห็นว่ามันเป็นกุ้งสดเลยพี่น้อง <laughs> เพราะว่าน้ำซีอิ๊วซึมเข้าไปในเนื้อกุ้งพี่น้องดำเปียกๆอืมอืมแซ่บเพราะว่าบักแอปเปิลเขียวมันสิสมๆอยู่แล้วเด้อพี่น้องเด้อตัดกันบ่ได้เว้าเล่นเด้อแซ่บอีหลีอืมบ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดให้เบิ่งมันก็ก้อยคือกันกับเฮาก้อยยำทั่วไปซอยพริกซอยกระเทียมแต่ว่าต้องใส่น้ำตาลนำถ้าผู้ใดมีซีอิ๊วดำหวานอยู่แล้วบ่ต้องใส่อันนี้มาดามใส่ซีอิ๊วดำธรรมดาอุ้ยกระเทียมติดมานำพี่น้องเนี่ยมุมค่ะอืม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 มันคืออยากแนวใดมันก็แซ่บมาดามการันตีเลยขอให้ขอให้แต่ว่าอยากคันบ่อยากกินจังไดก็บ่แซ่บโอ้ยเอาหางมันออกก่อนพี่น้อง <laughs> มุมพี่น้องมุมอือหืออือหือโทษนะพี่น้องโอ้ยกระลำคนก็ไม่ไงแท้ <laughs> มาถ้าแอปเปิลมันสมบ่สาใจบีบบักนาวลงอีกเด้อพี่น้องของมาดามรับรองแซ่บแซ่บไปเลย อืมบักแตงคือสิบริการดอกเด้อมันเอามาโซ่ อือหือ ดำเข้าไปในตัวกุ้งแล้วพี่น้อง เคี่ยงเคี่ยงหนาเคี่ยงตามาหลังเนาะ เคี่ยงน้ำบ่ อันยิบได้อันยิบบ่ได้ อืม อืม น้ำมันไปใส่หมดเนาะ มันดำใส่หน่อยพูดแต่น้ำมันหน่อย อืม ทำที่อยู่หลัง โอ้ มาดามใส่ปลาแดกน้ำเลือพี่น้องก็บอก เข้ากัน เดี๋ยวคงสร้างน้ำ <laughs> อืมน้ำ อืม อืมพี่น้อง มาได้เลย อืม พี่น้องจ๋า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อ โอ้จับสไข่นั่นแหละ <laughs> อืมพี่น้องน้ำมันเห็นมั้ยจำไปเปียก อืม อืม สุดยอดความแซ่บ ผู้ใดบ่มักกินดิบกะเฮ็ดสุกเด้อพี่น้องเด้อ มันคำแนะนำแนะนำง่ายๆ เอามาพอตอนขอยมุมพอดีต้องสร้างมันก็ได้ มึงพี่น้อง อืมหางหางหางกุ้งหางกุ้งก็ต้องกินจังแซ่บจังใดจัง วิดีโอเต็ม อืม อืมเผากินก้อนเถอะเนาะ อืม กุ้งแช่น้ำปลาก็มีแล้ว มันกินกุ้ง แช่ซีอิ๊วเด้อพี่น้องนะ หมดอีหลีพี่น้องจ้า อืม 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 แซ่บ จานก็เป็นตะขวมแท้ ตัวนั้น มันกลมน้อง อืม บอกก่อนนะจ๊ะ อยู่กับคนที่มักซีอิ๊วเด้อ ผู้ใดมักกินผัดซีอิ๊วน่ะกินได้ แซ่บใส่น้ำปลาแดกพร้อม อืม อืม ส่วนน้ำมันไปหน่อย อืม อืม หมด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 อีหลี อืม น้องหลมมาใส่อยู่ แซ่บพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า กุ้งแช่ซีอิ้วดำ ลองดูจัดไป กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายเพจแซ่บการันตีความแซ่บ